เครียดกับงานนะคะการลงทุนลงแรงไปแล้วหน้าที่การงานทำให้เราผิดหวัง นะคะ รู้สึกว่าผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานการงานถอยหลัง นะคะเสียเงินเสียทองนะคะผลตอบรับไม่ได้ดั่งใจแต่ถามว่างานคุณยังไปได้ไหมคุณมองมา คุณมองมาข้างหลังนะคะมันก็ยังโอเคอยู่แต่ถามว่าคุณไปมองแต่ที่มันล้มเหลวเนาะ สมมุติว่านะคะการค้าการขายคุณเนี่ยนะคะ ได้ผลได้กำไรมาเนี่ย นะคะอย่างน้อยก็ยังมีเหลือเก็บ มีเสียไปบ้างแต่อย่างน้อยก็ยังมีเหลือเก็บบ้างนะคะอ่ะ แต่ก็ยังยังเครียดอยู่ในเรื่องของงาน อ่ะลูกหลานบริวารช่วยเหลือดีนะช่วงนี้เป็นกำลังใจที่ดีด้วย คนรักคนใกล้ตัวดีแต่เจ้าของดวงชะตาแบกไปด้วยความเครียดมีความเครียดในจิตใจมีความลับที่ ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ นะคะทำให้เราเครียดอึดอัดใจเศร้าใจนะคะเป้าหมายในชีวิตเหมือนแบบ ใจมันฝ่อไปแล้วมันหมดไฟไปแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานมันไม่ฮึกไม่เหิมหรือว่า นะคะรู้สึกว่ามัน ใจมันถดถอยกำลังใจลดน้อยลงนะคะในสัปดาห์นี้นะ แต่ถามว่านะคะ ระวังนะคะการเงินการทองนะคะ อ่าในตัวบ้านเนี่ยถ้ามีบริวารนะคะลูกหลานบริวารอยู่ด้วยเนี่ย ต้องระมัดระวังการเงินนะคะหรือว่าเขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเราหรือระวังอารมณ์กับคนในบ้านนั่นเองนะคะ อ่ะส่วนนะคะงานนะคะช่วงนี้เหมือนหมดไฟ ระวังตกงาน สำหรับใครทำงานแบบ นะคะอยู่ใน ไม่ใช่เจ้าของกิจการนะระวังตกงานระวัง มีปัญหาล้มละลายนะคะหรือว่าถึงทางตันนะคะแต่สำหรับเจ้าของกิจการยอดค้ายอดขายตกอยาก อยากหยุดอยากเลิกทำนะคะเออเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองหน่อยอย่าเพิ่งถอยนะคะอย่าเพิ่งถอยนะคะเพราะว่า ผลกำไรก็ได้ได้น้อยลงแต่มันยังไปต่อได้อยู่เนาะ ความรักดีนะคะวันอังคาร ดีทั้งคนโสดและไม่โสดคนโสดจะได้เจอต่างชาติต่างศาสนาเป็นคนที่จิตใจดี อ่อนโยนนะคะเป็นคนอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนโรแมนติกนะคะแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วช่วงนี้ จะมีกำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะมีโอกาสได้เดินทางด้วยกันบ่อยๆช่วงนี้นะคะ แต่เราอ่ะคนวันอังคารอาจจะมีความลับที่บอกใครไม่ได้มีเรื่องเครียดในจิตใจ นะคะ ช่วงนี้ปัญหายุ่งเหยิงหน่อยนะตำแหน่งบ้าน นะคะตำแหน่งบ้านแล้วก็จิตใจตัวเองมันเหมือนหมดไฟไม่พร้อมที่จะสู้เท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้นต้องเติมกำลังใจให้ตัวเองหน่อยเนาะอย่าคิดมากอย่าคิดเรื่องเก่าเรื่องที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยวางนะคะ วันที่ควรระวังนะคะวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะระวังในเรื่องของ อารมณ์ของเราอย่าคิดมากนะคะ อ่าแล้วก็นะคะวันที่ดีก็คือวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกตุลายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยังโอเคอยู่เนาะยังถือว่าราบรื่นทั้งเรื่องของหน้าที่การงานแต่ว่าเราก็ยังกังวลใจอยู่ นะคะ ส่วนยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งเนี่ยต้องระมัดระวังปลายสัปดาห์เนี่ย มีปัญหาปัญหาเรื่องเงินปัญหาเรื่องคนอื่น นะคะหรือจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วยได้ข่าวที่ไม่สบายใจ วิธี